กล้องไปทางด้านโน้นนะลูกนะที่นี่นะ แพนกล้องไปทางด้านโน้นลูก
ใช่เลยค่ะ
ใส่ผ้าขาวม้า
ใส่ผ้าขาวม้าหยิบผ้าขาวม้าตรงนั้นให้หน่อย นั่นแหละ
ทำหน้าที่จัดใช้มึง
เค้กทั้งหมด33ปอนด์นะคะ
เดี๋ยวให้แค่ฟังทีหลังนะ
อย่าดูนะช็อตเด็ดสักพัก
สิทธิกำลังสิทธิการิยตถาคโตสิทธิเตโชติโยนิจังสิทธิราโพนันตรังสัพพสิทธิบวันตุเตพนมมือไว้ ก้มมานี่ โอมนามนังสัพพโสตโถตถาแห่งนามะทั้งหลายจงมาบังเกิดเป็นปู่ฤาษีบรมครูณบัดนี้ ก้มมานี่ โอมนามนังสัพพโสตโถตถาแห่งนามะทั้งหลายจงมาบังเกิดเป็นปู่ฤาษีบรมครูณบัดนี้เฉพาะดวงแก้วดวงดี ดวงปีติดวงวิเศษของคุณครูอาจารย์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าโคดมเจ้าพระอรหันตาเจ้าของข้าพเจ้าจะขอไหว้พญาอินทร์พญาพรหมทุกองค์ทุกตนมนิยมสมพรในแก่ข้าพเจ้าในการบัดนี้ขอข้าเธอนิพพานะปัจจโยโหตุ
ตำหนักอาจารย์พยัคฆ์นะครับ
อ๋อเป็นการชุบมนต์เนาะค่ะเนาะ
ไม่ใช่การลองของนะนี่เป็นการชุบมนต์
การชุบมนต์นะครับ
ค่ะ
ให้ดูนะไม่ให้ได้ไปทำนะที่บ้านนะถ้าไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลูกหลานอย่าไปทำนะ
ครับ
ลูกหลานอย่าไปทำ
ยังบ้านใดเลขเด้อจ้า
ไม่ใช่ทำเล่นนะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ให้ใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังเนาะค่ะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลนะคะ
ครับ บางทีอาจจะมองไม่เห็นนะครับ
เดี๋ยวอาจารย์มอบให้ เดี๋ยวอาจารย์มอบ เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ยังไม่ได้เอาวัตถุมงคลเลย ของเรา
หาไปไหนเนาะ ยังบ่พอ
เยตู้
พารวย เมื่อกี้นี่ผู้ใดได้จับไปเบิ่งกล่องเกตูพารวยปูนาคเด้อจ้ะเด้อจับกล่องให้ บัดเกตูจับหัวจับทวนโลด คือผู้อีกต่างหาก
อย่าไปทำเองนะ ขาขาดนะ ทำเองไม่ได้นะ อันนี้ครูบาอาจารย์ทุบให้ เสือมันจะได้ไม่ดื้อ
เสือคือบ่ดื้อแล้วค่ะเด้ออันนี้เป็น
มันเป็นมาสักเสือเพ่นนะคะ
เสือสิได้บ่ดื้อว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะ
สิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสิทธิการยตถาคโตสิทธิเตโตสิหังจังสิทธิลาโภนันตรังสัพพสิทธิโบนตุเต เดี๋ยวนี้เลย
เอาเข้ามา
บอกเจ้าที่ การเอากุมารทองเข้าบ้าน เราไปถึงบ้านแล้วจุดธูปบอกเจ้าที่ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางให้เขาเข้าออกได้ ถ้าเราไม่ขออนุญาตเขาเจ้าที่ก็ไม่ให้เข้า
จุด16 ดอกเนาะ
16 ดอก ถ้าไม่มีเจ้าที่ไม่มีพระภูมิก็ปักกลางแจ้ง ถ้ามีศาลพระภูมิก็ปักศาลพระภูมิ
แล้วเรา
ไม่เข้านะ
ตั้งชื่อบอกชื่อเขาด้วย
ชื่อเราตั้งเอง
ป่าโชคมีโชคมีชัยนะลูกเด้อบ้านเนี่ย นะเสร็จแล้วเป็นการชุบมนต์ให้ดูเฉยๆเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์พยัคฆ์ชุบมนต์ เอาผาบเสือไว้
ครับ
กลัวเสือมันดื้อกลัวเสือมันซนถ้าไม่มีพ่อครูบาอาจารย์ผาบไว้นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็นี่คือการชุบมนต์เฉยๆนะลูกนะฮะตอนนี้ก็ลงไปพัก